สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับผม Tatonk Speed ครับ ตัวนี้เป็นเครื่องเดิมๆนะครับเครื่องใหม่63ซีซีนะครับ ใส่แค่คอยไฟแต่งนะครับเพราะว่าลูกค้าจะเอาไปตัดหญ้านะครับใส่หางตัดหญ้าครับ มาติดเครื่องกันนะครับ ปั๊มน้ำมันเข้าคาบูนะครับ เปิดโช้คก่อนครับ เสียงเหมือนเครื่องจะติดนะครับปิดโช้คครับ หัวเทียนไม่แน่นนะครับผมลืมขันตอนลองคอยไฟครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับทักสอบถามมาได้เลยนะครับที่เพจ Scooter Diy Thailand by Tatonk Speed นะครับหรือว่า Facebook Tatonk Speed นะครับ ขอบคุณครับเพื่อนๆสวัสดีครับ